สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ออยอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้พี่ออยค่ะจะมาทำ mini review นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาลองสีลิปสติกนะคะ จาก MAC นะคะ ตัวนี้ค่ะ MAC นะคะ Shiny Pretty Things Lip Kit ให้ดูกันนะคะ อันนี้มาจาก Collection Holiday ปี สองพันสิบแปด ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ พี่ออยเป็นครูสอนแอสจวนะคะ อยู่ที่เพจนะคะ The Crew Concepts by พี่ออย จะขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าพี่แล้วกันนะคะปกติแล้วเนี่ย MAC เนี่ยเขาก็จะออกเป็น lip kit ออกมา ไม่แน่ใจว่าทุกๆปีหรือเปล่า อย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีเป็นตัวของเป็นคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งซึ่งมี สิบสอง สีนะคะ ซื้อไม่ทันแต่ว่าปีนี้ดีใจมาก เพราะว่าซื้อทันแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อตอนเซลล์ด้วย
ลิปสติกที่เขาจะนำมาอยู่ในเซตนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถหาซื้อในช็อปของเขาได้อะ
ราคาที่เขาขายกันปกติเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ตีเป็นประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะ สองพัน กว่าบาท สามพัน ซื้อมาตอนลดราคาประมาณ ห้าสิบ เหรียญอะไรเงี้ย ประมาณ พัน กว่าบาทเท่านั้น
ถือว่าได้ราคาดีมากลิปสิบสีพันกว่าบาทได้ MAC แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ส่วนตัวแล้วพี่ออยชอบ ถ้าเกิดพี่เนี่ยไม่ได้ไปใช้ Drugstore Maybelline L'Oreal ก็จะใช้ MAC อยู่แล้วตลอดเลย
หน้าตาของกล่องนะคะ จะเป็นแบบนี้ เปิดมาดูก็จะแชวบสวยงามอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ ก็ทั้งสีนูดนะคะ ก็ไล่ไปเป็นโทนชมพู โทนม่วงนะคะ ไปจนถึงสีที่อาจจะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ สำหรับเซตนี้ เคสเป็นสีชมพูบานเย็น แล้วก็ที่ชอบก็คือ มันสามารถใส่ลิปสติก MAC ได้ด้วยนะคะ
ในกรณีที่เหมือนกับถ้าใช้ลิปสติกอันนี้อันไหนหมดแล้วก็ดึงออกแล้วก็เอาตัวที่มีอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยใส่ลงไปก็น่าจะ perfect fit นะ
จะมีเป็น สาม matte lipstick นะคะ แล้วก็เป็น Luster Lipstick เป็น Three Satin Lipstick แล้วก็เป็น Two Retro Matte Lipstick Amplify Cream Lipstick นะ ก็จะมีเนื้อ texture ของ lipstick ต่างกันไปใน สิบ แท่ง แกะกล่องดูแล้วนะคะ แล้วก็เอาลิปขึ้นมาวางตั้งไว้แบบนี้นะคะ สีของลิปเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ที่เคาน์เตอร์ ข้อดีของมันก็คือคุณได้ลองไซส์มินิก่อน แล้วก็ค่อยไปตัดสินใจซื้อเป็นไซส์เต็ม เดี๋ยวมาลองติดกันเลยดีกว่าค่ะ สีผิวของพี่ออยจะเป็นสีผิวคล้ำ เป็น warm tone undertone เป็นสีเหลือง
ต้องบอกก่อนเพราะว่าอย่างถ้าเกิดใครมีสีผิวคล้ายๆพี่อะไรเงี้ยจะได้เทียบได้เลยแต่สำหรับคนที่สีผิวไม่เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาแตกต่างกันนิดนึงแล้วก็ด้วยสีของกล้องด้วยนิดนึงนะคะอันนี้ก็
คืออยากจะบอกว่าชอบปอกมันนะแต่ละสีมีปอกที่น่ารักแมทช์กัน สวยงามเนาะ เริ่มสีแรกกันเลยแล้วกันนะคะ Snob นะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะ สีนี้นะคะ Snob นะคะ เขาบอกเป็น Light Neutral Pink เป็น Satin Finish นะคะ เขาบอกว่าจะเป็น Creamy Lipstick เป็น Medium Coverage to Full ให้ความนุ่มลื่น คล้ายคล้ายๆ Bobbi Brown อืม สีนี้นะคะ Snob แต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ได้เหมาะกับดิฉันเลยนะ <laughs> สำหรับสีที่สองนะคะ เป็นเนื้อซาตินเหมือนกันนะคะ เป็นสี Twig ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสีชมพูอมน้ำตาลนะ อืม อันนี้สีโอเคนะ สีโอเค สีสวยอยู่นะคะ Twig ค่ะ สีถัดมานะคะ See Sheer นะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อ luster นะคะ
ก็คือจะมีเนื้อสัมผัสที่เบาๆบางๆอะไรเงี้ยนะ
สีชมพู เขาบอกเป็น Grapefruit Pink
เป็นไงสีเบาๆบางๆน่ารักนะคะสำหรับสี See Sheer นะคะอืมโอเคนะชอบสีนี้รู้สึกว่าสีนี้แบบใช้ได้ทุกโอกาสอะเออเป็นสีแบบ everyday look ค่ะ See Sheer
สีต่อมานะคะ สีนี้เป็น Relentlessly Red นะคะ
พูดใหม่ได้ไหม Relentlessly Red
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสีแบบชมพูอมส้มนะ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นเนื้อแบบ Retro Matte ซึ่ง Retro Matte เนี่ยจะบอก
ว่าเท่าที่ใช้ MAC มาเนี่ยเป็นรุ่นที่ติดทนนานมากจริงๆแต่ว่าแห้งมากด้วยนะสุดยอดของความแห้งแห้งจริงๆ
เออ จริงๆยังไม่เคยมีสีนี้นะ แบบชมพูชมพูออกส้มๆแบบเป็นพีชพีชอะไรอย่างเงี้ย ทาแล้วก็น่ารักดีนะ เปลี่ยนลุคไปอีกแบบเหมือนกันนะคะ ในกล้องอาจจะออกจะสว่างกว่านิดนึงนะ แต่ถ้าความเป็นจริงดูแล้วไม่ได้สว่างเท่าในกล้องนะคะ
สีนี้นะคะ Relentlessly Red นะคะสำหรับคนผิวโทนพี่ออยที่อยากจะเปลี่ยนลุคเป็นน่ารักน่ารักดูบ้างนะคะก็สีนี้ค่ะ
สีถัดมานะคะ เป็น My All Time Favorite นะคะ หรือว่าเป็นสีที่ชอบใช้มากๆเลยนะคะ สีนี้เนี่ย Ruby Woo นะคะ
Ruby Woo ก็จะเป็นแดงที่ matte มากๆ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นในกลุ่มของ Retro Matte Lipstick นะคะ
นะ Blue Red สามารถเข้าได้กับสีผิวทุกๆสีนะคะ เดี๋ยวจะลองดูกัน แต่เราบอกว่ามันแมทมากนะ ตัวนี้นะคะ Ruby Woo ในกล้องก็อย่างที่บอกสีมันจะสว่างกว่าความเป็นจริงนิดนึง สีเนี้ยสวยมากเลย แล้วก็ติดทนมากแต่ว่าแห้งมากเช่นกันนะคะ Ruby Woo ค่ะ
เจอ Ruby Woo ไปเมื่อเมื่อสักครู่เนี้ยลบยากมาก
อันนี้ทาคอนซีลเลอร์ไปนะ แต่ว่าในกล่องมันดีนะ มันเรียงแบบว่าลิปอันไหนเป็น matte อันไหนไม่ matte อะสีต่อไปนะคะเป็น Show Orchid เขาบอกว่าสีนี้เป็นสีเอ่อ very hot pink
นะซึ่งสีประมาณเนี้ยก็บอกเลยว่าไม่ค่อยเข้ากับสีผิวพี่อีกแล้ว แต่ว่าก็จะลองดูแล้วกันนะ เราจะเปิดใจให้กับทุกสีนะ
อันนี้เขาเป็น Amplify นะ เนื้อ Amplify เขาบอกว่าเป็น very creamy lipstick
สีเหมือนกล่องเลยอะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นเฉดที่พี่ขอลา เพราะว่าไม่ได้โปรด ไม่ได้โปรดกับสีผิวมากนัก
ถ้าเกิดทาสีนี้แล้วก็ใส่ชุดสีดำก็โอเค ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค คิดเอง คิดเองว่าได้อยู่ <laughs> แต่ว่าก็เออดีแหละนะ อันนี้ค่ะ
Show Orchid ต่อไปนะคะ เป็นตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ สี Rebel อยากลองนานแล้วนะคะเอ่อมันจะออกเป็น mid tone plum นะคะ ออกสีม่วง อันนี้เป็นเนื้อซาติน โอเคเหมือนกันนะ มีความคล้าย Bobbi Brown อยู่ ถึงแม้จะเป็นสีเข้มแต่ว่าทาออกมาได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ Rebel ตัวนี้นะคะ สีโปรดอีกแล้วค่ะ Velvet Teddy เขาบอกว่าเป็นสีเอ่อ Deep Tone Beige
สีนี้เนี่ยน่าจะเข้ากับสีผิวของทุกๆคนได้ง่าย
เป็นแบบออกน้ำตาลน้ำตาลเบจเบจใช่ไหมสีแบบเดียวกับปากอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเอ่อแต่งตาให้มันดูเข้มๆก็ใช้สีนี้ก็เป๊ะปังอลังเวอร์เหมือนกันนะ
ที่ว่าจะคนผิวขาวหรือคนผิวสีคล้ายๆพี่ก็ใช้แล้วสวยดีเหมือนกันนะสีเนี้ย Velvet Teddy ซึ่งก็เป็นสีฮิตของ MAC เขาอยู่แล้วด้วยค่ะก็สีที่เก้าแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นสี Chili เป็นสีที่เป็นสีโปรดของพี่มาก ซึ่งเป็นสีส้มออกน้ำตาลสวยตัวเนี้ยเป็น matte
ทาง่ายนะคะกับสีผิวที่เป็นสี warm tone
สวยเลยอะเลิศมากนะคะ
ในกล้องเนี่ยจะดูจัดๆใช่ป่ะ ในความเป็นจริงก็เป็นสีส้มตุ่นๆนะคะ ไม่ได้จัดเท่ากล้องสวยมากนะคะ สีนี้ ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเปลี่ยนลุคเป็นสาวแซ่บๆฝรั่งๆสายฝอนิดนึง พี่ออยแนะนำเป็นสี chili นะคะ คือไม่ได้แดง แล้วก็ไม่ได้ส้มแปรด ก็จะอยู่ระหว่างเป็นส้มน้ำตาล
ทาแบบออกงานกลางคืนไปกลางวันหรืออะไร คือสวยมากนะคะ สีนี้ดูดีอะนะคะ Chili ค่ะ บอกว่าสีนี้เนี่ยเป็น intense reddish burgundy นะ แต่สวยจริงนะ อันนี้เนี่ย ปกติก็ไม่ได้ทาเดี่ยวๆนะคะ
ทากับอะไรอะสีแดงสดๆให้มันเป็นสีแดงกำๆขึ้นมาอีกนิดนึง หรือก็แบบทาตรงกลางอะไรเงี้ย ให้มันดูกำๆแล้วเวลาใช้ตัวนี้ทาทับอะไรเงี้ย ก็มีแต่คนชมตลอดเลยว่าเออใช้สีอะไร ก็คือใช้สองสี คือดีว่า แล้วก็กับแดงตัวอื่น
โอเคค่ะ สีนี้นะคะ คือสี Diva สีแดงที่ใช่นะคะ เป็นสีแดงที่พี่ออยชอบมาก
เป็นแดงแบบเข้มข้น น่าค้นหา เป็นแดงแบบลึกซึ้ง <laughs> ขึ้นมานิดนึง
เป็นอีกสีหนึ่งที่พี่ออยโปรดนะคะ คือ MAC Diva ค่ะ ก็ลองให้หมดแล้วนะคะ กับทั้ง สิบ สีของ MAC นะคะ
MAC Shiny Pretty Little Things นะ Pretty no เป็น MAC Shiny Pretty Things Lip Kit นะคะ เป็น สิบ MAC สิบ สีนะคะ ที่เป็นไซส์มินินะคะ
ทำมาเพื่อ Holiday สองพันสิบแปด
สำหรับตอนนี้ที่อยู่ที่ปากเนี่ยไม่ใช่อะไรเลย เป็นลิปบาล์มเพียวๆนะ นั่งอัดวิดีโอ swatch เอ่อลิปมาประมาณ ยี่สิบ แท่งแล้วนะคะ จนถึงณปัจจุบันก็ตอนนี้ปากก็ได้เย็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอพักทาบาล์มบ้างนะคะ ก็
เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลองบอกในคอมเมนต์นะ สีไหนที่ชอบนะคะ หรือว่าสีไหนที่ใช้อยู่แล้ว หรือว่ามีสีไหนที่จะแนะนำให้ใช้หรือเปล่านะคะ สำหรับพี่ออยแล้วเนี่ยเป็นคนที่ถ้าไม่ได้ใช้ลิปสติกที่เป็น Drugstore เนี่ย ชอบใช้ลิปสติกของ MAC มาตั้งนานแล้วนะคะ เป็น สิบ ปีแล้วที่ใช้เครื่องสำอางของ MAC แล้วเป็นคนไม่ชอบ matte lipstick แต่ว่าสำหรับ MAC เนี่ย พี่ออยส่วนมากก็จะใช้เป็นเนื้อ matte MAC เป็นอะไรที่ราคาสมเหตุสมผล แล้วพอได้มาซื้อเซตนี้เนี่ย รู้สึกว่ายิ่งสมเหตุสมผลเข้าไปใหญ่เลย เพราะเกิดขายที่อเมริกาเนี่ย ถ้าขายเป็นมินิลิปสติกนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามร้อย กว่าบาท สามร้อยห้าสิบ สามร้อยสี่สิบ บาท ได้ทั้งเซตเนี่ยในราคาพันกว่าบาท ตอนที่มันเซลล์นะ ตอนที่มันลดราคา เหมือนเราได้ของแถมอะ เออ สำหรับเซตเนี้ยมันมีหลายเฉดที่คุณไม่ได้สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันน่ะ เออ อันนี้ก็ต้องยอมรับ ถ้าใครอยากจะซื้อเซตนี้มา คุณอาจจะไม่ชอบในหลายๆเฉด เพราะมันไม่ได้ใช่สีที่เป็น everyday look ไม่ใช่สีที่เป็นกลางๆ เมื่อเทียบกับเซตของ Bobbi Brown ก็ต้องพูดตรงๆว่าเฉดสีมันไม่ได้ใช้ใช้ได้ง่ายอะไรเงี้ย อยากให้ลองสีดูก่อน แต่สำหรับพี่ออยเองแล้ว เป็นคนชอบเปลี่ยนลุคอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณกำลังตามหาอะไรที่แบบจะใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้ไปตลอดตลอด โดยที่ไม่เหลือทิ้งลิปสติกตัวสีอื่นด้วย ก็อาจจะต้องไปลองดูเป็นไซส์เต็มหรืออะไรเงี้ยที่เคาน์เตอร์ไปเลย อันนั้นอาจก็อาจจะคุ้มกว่า หรือว่าอาจจะตรงตามความต้องการของคุณก็ได้นะ ใครที่อยากจะติดตามกันนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ติดตามกันได้นะคะที่ YouTube ช่องนี้นะคะ รวมถึง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจแอชวดก็ไปติดตามที่ Facebook Fanpage ได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ